ลังจากที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เนี่ยที่แตกมาติดต่อกันหลายวันครับ แล้วมันก็ต้องเจอวันอย่างนี้บ้างครับ ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมที่ตามลุงเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากคุณไม่อยากผิดหวังครับ ที่ใต้โปครับ โอ้โห แตกสนั่นลั่นทุ่งเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปเถอะครับ ของดีมีเพียบรอคุณอยู่ในนั้นนะครับ แล้ววันนี้ขออนุญาตแก้ตัวจัดใหม่เลยครับสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ ระหว่างทางด้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิเจอกับทางด้านอาด้าครับ ในเวลา ห้าทุ่มครับ โดยผลงานในเกมแรกครับ ที่คู่นี้เจอมาครับ ทางด้านอาด้าเสมอกับทางด้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แต่เมื่อไปเช็คฟอร์มของทางด้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิที่เป็นเจ้าบ้านวันนี้นะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ถือว่าผลงานกำลังดีครับ ส่วนทางด้านอาด้าทีมเยือนครับ ไม่ชนะใครติดต่อกันมา ห้า เกมแล้วครับ โดยเสมอ สอง แพ้ไปถึง สาม ครับ แล้ววันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของ เอช เจ เค นะครับ ลุงมองว่าเพดานเนี่ยไม่ได้ให้มาเยอะเกินไป น่าลุ้นน่าเชียร์ และวันนี้เล่นในถิ่นของตัวเองด้วย ลุงมองว่าคู่นี้อาจจะไม่ต้องคิดเยอะครับ เกมรุกของทางด้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิยังพอมีพิษสง แต่เกมรุกของทางด้านอาด้าที่ไม่ชนะใครมาติดต่อ ห้า เกมเนี่ยกำลังมีปัญหา เพราะนั้นคู่นี้ลุงขอมองไปที่ทางด้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิครับพี่น้อง มาต่อที่คู่ที่สองครับ เป็นบอลยูโรปาลีกเลกสองครับ ระหว่างชาน่านชัตตาโดเนตเจอทางด้านเบซิตัสในเวลาตีหนึ่งครับ โดยเลกแรกครับเบซิตัสเปิดบ้านแพ้ต่อทางด้านชัตตาโดเนตมา สองประตูสี่ ค่อนข้างเละเทะอยู่พอสมควรครับ แล้ววันนี้ครับไปเช็คฟอร์มของชัตตาโดเนตห้าเกมที่ผ่านมาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่งครับ แต่ทางด้านเบซิตัสครับในช่วงนี้ออกทะเลจริงๆครับ โดย ห้า เกมที่ผ่านมาแพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ชนะ หนึ่งครับ และไม่ชนะใครติดต่อกันมา สี่ เกมติดแล้ว แล้ววันนี้จะต้องไปเยือนชัตตาโดเนตอีกลุงมองว่าเป็นงานยากของทางด้านทีมดังจากตุรกีทีมนี้ครับ เพราะว่าผลห่างประตูได้เสียเนี่ยอยู่ที่ สอง ลูก แล้ววันนี้เพดานเนี่ยให้ทางด้านชัตตามาไม่ถึงครึ่งด้วย น่าลุ้นน่าเชียร์กว่าทางด้านเบซิตัสอยู่พอสมควรครับ และด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ชัตตาโดเนตเหนือกว่าครับ แถมเล่นในบ้านอีก เพราะนั้นคู่นี้จะไปที่ทางด้านชัตตาโดเนตครับพี่น้อง มาต่อที่คู่ที่สองครับ เป็นบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเลกสองครับ ระหว่างทางด้าน ซี เอฟ อาร์ ครูซเจอทางด้านลูกาโน่ครับ ในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับ โดยผลงานในเกมแรกครับ จบลงด้วยการเสมอครับที่บ้านของลูกาโน่ครับ แล้ววันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ โดยผลงานของทางด้าน ซี เอฟ อาร์ ครูซครับ ตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาอยู่ในระดับกลางๆครับ ชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ครับ แล้วฟอร์มของลูกาโน่เองก็อยู่ในระดับกลางๆเช่นเดียวกันครับ โดยแพ้ สอง ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งน่าจะเป็นคู่ที่สนุกสูสีครับ ไม่แปลกใจครับที่วันนี้เพดานเนี่ยให้มาได้เลือกได้ลุ้นครับ และเกมแรกจบลงด้วยการเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แบบที่ลุงบอกไปครับ วันนี้กลับมาเจออีกครั้งความได้เปรียบเนี่ยอยู่ที่ท่าน ซี เอฟ อาร์ คูครับเพราะว่าเล่นในถิ่นของตัวเองลุงมองว่าเกมนี้ทางด้าน ซี เอฟ อาร์ คูไม่น่าแพ้ครับเต็มที่ก็อาจจะออกเสมอครับแต่ความเป็นเจ้าบ้านได้เปรียบอยู่แล้วครับเพราะนั้นจัดไปที่ทางด้าน ซี เอฟ อาร์ คูครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับเป็นบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเลกสองครับระหว่างทางด้านบาก้าเจอกับเลฟสกี้โซเฟียครับในเวลาตีสองครับโดยผลงานในเกมแรกที่บ้านของเลฟสกี้โซเฟียครับจบลงด้วยการเสมอ ศูนย์ศูนย์ กับบาก้าครับวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของบาก้าโดยผลงานของบาก้าค่อนข้างดีครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะสี่เสมอหนึ่งถือว่าไร้พ่ายฟอร์มกำลังแรงครับมีแค่สะดุดเสมอก็จากคู่แข่งที่เจอวันนี้แหละครับส่วนนั้นเลฟสกี้โซเฟียครับผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับเสมอสามชนะสองก็ไร้พ่ายมาเหมือนกันแต่หนักไปทางเสมอซะหน่อยครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งที่บ้านของบาก้าครับบาก้าเนี่ยกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในช่วงนี้ส่วนนั้นเลฟซี่โซเฟียก็อยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างใช้ได้แต่อาจจะไม่ชนะเหมือนบาก้าที่ชนะติดต่อกันมาหลายๆเกมครับวันนี้ความได้เปรียบมันต่างกันตรงที่ว่าทางด้านบาก้าเล่นในถิ่นของตัวเองเพียงเท่านั้นครับแต่เมื่อไปดูเพดานครับเขากล้าให้ทางด้านบาก้ามาหนึ่งกว่าๆเลยลุงมองว่าถ้ากล้าให้ก็กล้าเลือกใครอยากตามตามมาได้ที่บาก้าครับพี่น้องก็จบลงไปกับสี่คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง